เดินทางกลับแล้วค่ะ เดินทางกลับแล้วนะคะ มาก รกๆจริงๆเลย เดินทางกลับแล้วค่ะ เดินทางกลับแล้วนะคะ โอ้ยรกมากเลยค่ะไม่ไม่ไปดีกว่า ไม่ไปดีกว่า กลับดีกว่า พามาดูค่ะ พามาดูหลังบ้าน โอ้ยสวนหลังบ้านค่ะเพื่อนๆไปได้ไหมเนี่ยศาลา ปกติน้ำจะจะอยู่ใต้ศาลาค่ะเพื่อนๆโอ้ยน้ำลงมาเป็นเมตรกว่าๆเลยนะคะเนี่ย ค่ะเมตร เดินทางกลับแล้วค่ะ เดินทางกลับแล้วนะคะ เดินเดินไปอีกหน่อย ขึ้นจากบ่อปกติอะ ไม่ลงลึกขนาดนี้หรอกค่ะเพื่อนๆน้ำ แต่ปีนี้อะแห้งแห้งมาก เพิ่งออกมาดูหลังบ้านวันนี้ ดูดูสิคะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมคะ กว่าเลย ค่ะ คุณหนูค่ะ คุณ ดูสิคะบ่อโอ้ยไม้ทิ่มค่ะไม้ทิ่ม ดูบ่อค่ะเพื่อนๆดูสิคะ เดี๋ยวกว่าเลย ค่ะ คุณหนูค่ะ คุณแห้งขนาดนี้เลยนะคะ ปีนี้น้ำแห้งมากเลยอะ่ะ แห้งลงมาตก เอวมั้งคะเอวมั้งค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาหลังค่ะเพื่อนๆมันรกรกมากเลย ว่า จะไปดูหน่อไม้สักหน่อย ว่ามัน โอ้ยรกมากเลยค่ะไม่ไม่ไปดีกว่า ไม่ไปดีกว่า กลับดีกว่า จะได้กินอีกรอบแล้วจะได้กินอีกรอบแล้วค่ะ เป็นเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆกว่าเลย ค่ะ คุณหนูค่ะ คุณศาลา ปกติน้ำจะจะอยู่ใต้ศาลาค่ะเพื่อนๆ โอ้ยน้ำลงมาเป็นเมตรกว่าๆเลยนะคะเนี่ย ค่ะเมตรโอ้กัดหล่นร่วงหมดเลย ค่ะ เดินเดินไปอีกหน่อย ขึ้นจากบ่อปกติอะ ไม่ลงลึกขนาดนี้หรอกค่ะเพื่อนๆน้ำ แต่ปีนี้อะแห้ง เดินทางกลับแล้วค่ะ เดินทางกลับแล้วนะคะ โอ้ยรกมากเลยค่ะไม่ไม่ไปดีกว่า ไม่ไปดีกว่า กลับดีกว่าแห้งขนาดนี้เลยนะคะ ปีนี้น้ำแห้งมากเลยอะ แห้งลงมาตก เอวมั้งคะเอวมั้งค่ะ หนูกิน คุณหนูกินมะม่วงค่ะเพื่อนๆคุณหนูกินมะม่วงนะคะ คุณหนูกินมะม่วง โอ้กัดหล่นร่วงหมดเลย ค่ะ จะได้กินอีกรอบแล้วจะได้กินอีกรอบแล้วค่ะ เป็นเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆดูสิคะบ่อโอ้ยไม้ทิ่มค่ะไม้ทิ่ม ดูบ่อค่ะเพื่อนๆดูสิคะ เดี๋ยวหนูกิน คุณหนูกินมะม่วงค่ะเพื่อนๆคุณหนูกินมะม่วงนะคะ คุณหนูกินมะม่วง โอ้ยรกมากเลยค่ะไม่ไม่ไปดีกว่า ไม่ไปดีกว่า กลับดีกว่าโอ้กัดหล่นร่วงหมดเลย ค่ะ ดูสิคะบ่อโอ้ยไม้ทิ่มค่ะไม้ทิ่ม ดูบ่อค่ะเพื่อนๆดูสิคะ เดี๋ยว เนี่ย เห็นไหมคะ แห้งมากเลยค่ะ แห้งจริงๆ แห้งมาก หญ้าก็ตายหมด โอ้ย เนี่ย น้ำเหลือแค่นี้ เหลือไม่ถึงเมตรเลยมั้ง กัดหล่นร่วงหมดเลย โอ้กัดหล่นร่วงหมดเลย ค่ะ ดูสิคะบ่อโอ้ยไม้ทิ่มค่ะไม้ทิ่ม ดูบ่อค่ะเพื่อนๆดูสิคะ เดี๋ยว แห้งจังเลยค่ะเพื่อนๆแห้งจังเลย ดู ต้นไม้ก็ล้มระเนระนาดไม่มีน้ำกิน แห้งจังเลยค่ะเพื่อนๆแห้งจังเลย ดู ต้นไม้ก็ล้มระเนระนาดไม่มีน้ำกิน กัดหล่นร่วงหมดเลย ค่ะ บ้านค่ะมาชมบ่อกันนะคะ ค่ะ หน้าแล้ง บ่อแห้งลง เห็นเสาเลยค่ะ แห้งจังเลยค่ะเพื่อนๆแห้งจังเลย ดู ต้นไม้ก็ล้มระเนระนาดไม่มีน้ำกิน รอบสองรอบสาม จะได้กินอีกรอบแล้วจะได้กินอีกรอบแล้วค่ะ เป็นเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆกว่าเลย ค่ะ คุณหนูค่ะ คุณเดินเดินไปอีกหน่อย ขึ้นจากบ่อปกติอะ ไม่ลงลึกขนาดนี้หรอกค่ะเพื่อนๆน้ำ แต่ปีนี้อะแห้งหญ้าก็ตายหมด โอ้ย เนี่ย น้ำเหลือแค่นี้ เหลือไม่ถึงเมตรเลยมั้ง กัดหล่นร่วงหมดเลย ค่ะ ศาลา ปกติน้ำจะจะอยู่ใต้ศาลาค่ะเพื่อนๆ โอ้ยน้ำลงมาเป็นเมตรกว่าๆเลยนะคะเนี่ย ค่ะเมตรเดินเดินไปอีกหน่อย ขึ้นจากบ่อปกติอะ ไม่ลงลึกขนาดนี้หรอกค่ะเพื่อนๆน้ำ แต่ปีนี้อะแห้ง ไปไม่ได้แล้ว มาก รกๆจริงๆเลย ศาลา ปกติน้ำจะจะอยู่ใต้ศาลาค่ะเพื่อนๆ โอ้ยน้ำลงมาเป็นเมตรกว่าๆเลยนะคะเนี่ย ค่ะเมตร เดี๋ยวจะเดินไปดูข้างหลัง นะคะไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆมันรกรกมากเลย ว่า จะไปดูหน่อไม้สักหน่อย ว่ามัน แห้งมาก เพิ่งออกมาดูหลังบ้านวันนี้ ดูดูสิคะเพื่อนๆ ดูสิคะบ่อโอ้ยไม้ทิ่มค่ะไม้ทิ่ม ดูบ่อค่ะเพื่อนๆดูสิคะ เดี๋ยวแห้งขนาดนี้เลยนะคะ ปีนี้น้ำแห้งมากเลยอะ่ะ แห้งลงมาตก เอวมั้งคะเอวมั้งค่ะ